มือมิกซ์วง โพสต์ขอโทษผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แพรวพราวย้ำไม่ได้เจตนาทำลายครอบครัวใคร ไม่ได้เจตนาทำลายครอบครัวใคร หลังมีการเปิดวาร์ปหนุ่มมือมิกซ์หน้าหล่อประจำวงแสงทองฟินแลนด์ ที่ถูกโยงว่าเป็นมือที่ 3 ในความสัมพันธ์ของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ กับแพรวพราวแสงทองภรรยา จนสามีต้องออกมาไลฟ์ระบายความอัดอั้น ถึงภรรยาว่าไปแอบนอกใจกับคนในวงเดียวกัน ก่อนที่ฝ่ายสาวหมอลำออกมาร่ำไห้ไลฟ์โต้ว่าไม่ได้นอกกายใคร แค่มีคุยกับคนอื่นแล้วรู้สึกดี เพราะน้อยใจที่สามีไม่สนใจ เอาแต่ไปเที่ยวบาร์เกย์บาร์โฮสตามที่เสนอข่าวไปนั้น ล่าสุดช่วงหัวค่ำวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 หนุ่มมือมิกซ์ประจำวงแสงทองฟินแลนด์ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวในเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่า ผมขอให้กลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณระยะเวลา 4 เดือนกว่าๆ รวมๆ 100 บวก งาน รับเชิญมินิเต็มวง ขอบคุณการ support ดูแลเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นค่าแรง การเดินทางที่พัก อาหารการกิน แม้กระทั่งความรู้สึกดีๆ และการให้กำลังใจกับลูกน้องทุกคน ผมเต็มที่กับการทำงานที่สุดแล้ว การกระทำใดๆที่ล่วงเกินหรือไม่เหมาะสม กราบขอโทษบอสทั้งสองท่าน และเพื่อนร่วมงาน ทุกๆคนครับ สุดท้ายนี้ผมไม่ได้เจตนาที่จะทำลายครอบครัวใคร เพราะผมรู้สถานะตัวเองดีอยู่แล้วว่าเป็นแค่ลูกจ้าง